สวัสดีครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้กลับมาจะเจอกันกับช่องของเราในส่วนของช่องฟังธรรมะสอนใจก่อนนอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ดีเจต่อตระกูลสิทธิพรหมก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวของโทษพิษภัยแล้วก็บาปกรรมจากการที่เรามักจะพูดส่อเสียดหรือว่าพูดให้แตกแยกกับคนอื่นหรือมีใครมักจะมาพูดส่อเสียดหรือพูดแตกแยกในกลุ่มของเรานั้นว่าจะเกิดโทษและก็พิษภัยอะไรยังไงกันบ้างครับ ซึ่งการพูดส่อเสียดหรือพูดให้แตกแยกนั้นก็คือปิสุณวาจา หมายถึง พูดส่อเสียด พูดให้แตกแยกพูดพาดพิงพูดให้ร้ายเมื่อเราได้กระทำออกไปนั้นจะทำให้เราต้องได้รับผลหรือโทษอย่างเบาที่สุดเมื่อมาเกิดเป็นคนแล้วก็คือ หนึ่ง จะชอบตำหนิตนเอง กล่าวคือเมื่อได้ทำอะไรผิดมักจะอุทานออกมาเป็นคำพูดที่ตำหนิตัวเองเช่นบ้าจังหรือแย่จริง บางคนกลัวเพื่อนฝูงจะหยิบยืมเงินทอง มักชอบพูดเป็นทำนองว่าตนเองไม่มีเงินหรือบางคนชอบพูดว่าตนเองไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอดีตชาติชอบตำหนิและส่อเสียดผู้อื่นไว้อำนาจนี้จึงทำให้ชาติต่อๆไปกล้าที่จะตำหนิตนเองซึ่งเป็นชีวิตที่เรารักที่สุดได้ โทษต่อมาของการพูดส่อเสียดหรือพูดให้แตกแยกนั้น ก็จะได้รับบาปกรรมในข้อที่สองก็คือ มักจะถูกกล่าวหาโดยไม่เป็นจริง หลายท่านอาจจะเคยประสบพบเห็นมาว่าเมื่อมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นหรือมีข้าวของอะไรเสียหายเด็กบางคนมักจะถูกพ่อแม่ดุเป็นประจำทั้งๆที่เด็กคนนั้นไม่ได้ทำผิดอะไรเลยหรือขณะที่เด็กๆเล่นกันเมื่อมีเรื่องราวเกิดขึ้นเด็กบางคนต้องตกเป็นผู้เสียหายถูกฟ้องทั้งที่ตนเองเป็นฝ่ายถูก นั่นคือไม่ว่าจะมีความผิดใดๆเกิดขึ้น แม้ไม่ได้เป็นผู้กระทำก็จะถูกมองว่าเป็นคนผิด นักโทษที่ถูกตำรวจจับและต้องถูกกักขัง บางรายก็ไม่ได้กระทำผิดจริงแต่กลับถูกส่งฟ้องเพราะสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นหลักฐานสำคัญทำให้ถูกจับ การถูกกักขังก็เป็นผลเนื่องจากอดีตชาติเป็นคนที่ชอบกักขังสัตว์มาก่อนนั่นเองข้อต่อมาของผลกรรมของการพูดส่อเสียดหรือพูดให้แตกแยกก็คือ สาม ถูกบัณฑิตติเตียน กล่าวคือไม่ว่าจะทำการงานอะไร แม้งานที่คิดว่าเสร็จสมบูรณ์ดีแล้ว ก็ยังมีช่องโหว่ทำให้ได้รับคำตำหนิจากหัวหน้างาน หรือเด็กบางคนก็จะถูกพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวอยู่เป็นประจำ โทษและบาปกรรม จากการพูดส่อเสียดและพูดให้แตกแยกข้อที่สี่ก็คือ แตกกับมิตรสหาย เช่น คนมีพฤติกรรมบางอย่างที่ใครๆไม่ชอบ หรือเป็นคนที่เข้ากับใครๆไม่ได้ แม้มีเพื่อนก็มีเหตุทำให้ต้องมีเรื่องแตกแยกในที่สุด ทั้งนี้เป็นเพราะอดีตชาติได้เคยส่อเสียดคนอื่นเอาไว้มาก อำนาจนี้จึงทำให้ต้องได้รับผลกรรมก็คือ ไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วย เป็นการแตกกับมิตรสหายนั่นเอง อกุศลกรรมในข้อนี้ ถ้าพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว หลายๆคนยังประพฤติและปฏิบัติกันอยู่เช่น การกล่าวถึงบุคคลอื่นในทางที่ไม่ดี การกระทำนี้จะสร้างความสันทัดให้ติดตัวไป และในที่สุดจะผลักดันให้มีการกระทำทางวาจา เช่น หลายๆคน เมื่อมีเสียงดังจากภาชนะที่ตกหล่น มักจะส่งเสียงร้องโทษแมว อันนี้เป็นผลของความสันทัดในการส่อเสียด เริ่มต้นจากการว่าแมว แล้วอาจส่อเสียดคนอื่นๆต่อไปได้อีก เมื่อได้กระทำกรรมเช่นนั้น ย่อมได้รับผลดังที่กล่าวมาแล้ว คุณผู้ฟังก็คงจะได้เห็นโทษพิษภัย และกรรมจากการพูดส่อเสียด พูดให้ผู้อื่นแตกแยกกันแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงพูดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ดี และทำแต่สิ่งที่ดีกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามกันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากเพจ จากช่องของเรากันต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ดีเจต่อตระกูลสิทธิพรหม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ